รหัสต่อไปค่ะคุณพี่งานหนังออยเงา หนังออยเงาใบนี้ EZ ค่ะ รหัส EZ งาน cross body ฝาปิดจิ๋วค่ะ ฝาปิดทรงจิ๋ว ใบนี้น่ารักมาก กระเป๋าตังไซส์6นิ้วใส่ได้นะคะ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 6 นิ้ว ฐาน 9 สูง 6 ค่ะ ความหนาอยู่ที่ 3 นิ้ว 3 นิ้วคือกัญญาวัดรวมเลยนะ 2 ลอนแบบนี้นะคะ ด้านหน้ามันจะมีลอนบางๆ อีก 1 ลอน เอาไว้เสียบโทรศัพท์มือถือได้ ฝาปิด กระดุมแม่เหล็กค่ะคุณพี่ สายสะพายเป็นงานสายคู่ตัวนะคะ ปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดค่ะคุณพี่ มีตัวรัดสายให้เรียบร้อยค่ะสำหรับตัวนี้ช่องด้านหลังเป็นงานช่องล้วงกระดุมแบบนี้น่ารักมาก ฐาน 9 สูง 6 หนา 3 ใบนี้สะพายขึ้นมาคืออย่างน่ารักสะพายเข้าไหล่ก็ได้นะคะ ใครใช้เป็นกระเป๋าทำงานสะพายเข้าไหล่แบบนี้จะเป็นลักษณะแบบเหมือนแบบ สาวออฟฟิศเกาหลีเลยอะตัวเนี้ยรหัส EZ ค่ะ งานหนังออยเงาค่ะ งานหนังออยเงา สายของเขาปรับได้ทั้งสิ้น 7 ระดับนะคะสำหรับตัวนี้ปรับได้ 7 ระดับกัญญาลองตำแหน่งตรงกลางก่อน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่กัญญาจะใช้งานประจำเลย กัญญาสูง 163 นะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะอ่ะคุณพี่ อ่ะ ระดับตรงกลางค่ะ คือสะพาย cross body ขึ้นมาแบบพอดีนะคะ แล้วก็ปรับเพิ่มได้อีกสักประมาณ 3 6 ประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะคุณพี่อีกเกือบ 10 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นคนสูง 170 175 อ่ะ ด้านในค่ะ ตัวช่องด้านหน้าจะเป็นงานช่องล้วงค่ะ คุณพี่ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ได้ทุกรุ่นทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ เครื่องที่กัญญาทดลองให้ดูคือสูง 6 นิ้วครึ่ง ใส่ลงไปแล้วคือหลวมๆนะคะ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเลื่อนนิ้วขยับซ้ายขวาได้อีกประมาณความสูง 1 นิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือคุณพี่วัดจากบนลงล่างนะคะ 7 นิ้วครึ่งก็ยังใส่ได้ ใครที่ใส่ bumper หนาๆ ตามด้วยซิปปาก 1 เส้น เปิดไปด้านในค่ะสำหรับตัวนี้ 1 ช่อง pocket และ 1 ช่องซิปล้วงหลังนะคะะพูดไปพูดมาเพลินๆค่ะ กระเป๋าสตางค์7นิ้วใส่ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้กระเป๋าสตางค์7นิ้วใส่ได้ โทรศัพท์มือถือใส่ได้ทุกรุ่นทุกขนาดค่ะ ผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้า canvas นะคะ ผ้า canvas สีครีมทองค่ะคุณพี่รหัส EZ ค่ะ 26 คือสีเขียวที่กัญญาสะพายค่ะ จะเป็นเขียวมรกตนะคะ ตามด้วยรหัสระวัง <laughs> EZ01 ค่ะคุณพี่ EZ01 ค่ะ สีดำตัวนี้เป็นงานหนังออยเงานะคะ ออยเงา ใครเคยซื้อไข่มังกรของกัญญาไป ตัวนั้นจะเป็นออยเรียบใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะเป็นออยเงา เนื้อจะเหมือนกันเป๊ะเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้จะเงากว่านะคะ ตัวนี้จะเงากว่า รหัส EZ05 ค่ะคุณพี่สีม่วงค่ะ ตามด้วย EZ03 นะคะ สีน้ำตาล และสีสุดท้ายค่ะคุณพี่คือ EZ04 สีแทน